นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
สุปะยัญชนะ
สุปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภคนานัง
มตังวลัง
มุตกังวลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ภูเชมะ
อิมานิ
อิมานิ
มยังมันเต
มยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัมปริวารานิ
สปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนทิยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปริคันหาตุ
อัมหากัง
กัมกัง
ทีฆรตัง
จีคลตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งของบริวาร
กับของของบริวาร
หลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ทั้งของบริวาร
กับทั้งของบริวาร
หลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้กับบิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
และญาติทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
หากท่านมีทุกข์
หากท่านมีทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
หากท่านมีสุข
ขอท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ วัดราชนิยม ตำบลราชนิยม อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ทำบุญวันสงกรานต์วันที่ สิบสาม เมษายน สองห้าหกแปด ทุกปีนะวันที่ สิบสาม เมษา จะมาทำบุญที่วัดราชนิยม มาเป็นเวลา หกสิบห้า ปีแล้ว อาจุ๊บ บอกมาทำบุญ หกสิบห้า ปีแล้ว วัดราชนิยมเนี่ย
ทำต่อไปเรื่อยๆจะหยุดแล้ว ทำอยู่ปี ยาย